สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิ Heavy Duty เอช ดี Jet Flow ยาสตรีตาโหนทศพรโอสถสำหรับบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
เปรียบเทียบเพื่อแข่งขัน เปรียบเทียบเพื่อสร้างสรรค์ ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนร่วมกัน Thailand the Capital of เอ อี ซี สองพันสิบห้า ทุกวันจันทร์จอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์และเรื่องเด่นเย็นนี้ สวัสดีครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจใน เรื่องเด่นเย็นนี้อย่าลืมติดตาม
We with Vanessa for economic news.
ชมนะครับสำหรับประเด็นของการเป็นศูนย์กลางประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนตลอดทั้งปีนี้เปรียบเทียบเพื่อแข่งขันและเปรียบเทียบเพื่อความสร้างสรรค์นั่นเองครับตรวจสอบกับภาวะหุ้นไทยนะครับส่งท้ายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด แม้ว่าจะยังไม่ใช่วัน สุดท้ายของเดือน
And for today, R S E T
มีนาคม หรือวันสุดท้ายของไตรมาสที่สามแต่วันนี้ หุ้นไทยกระโดดขึ้นไปถึง
index is
หนึ่ง เปอร์เซ็นต์กว่าๆครับซึ่งถือว่าผิดคาด
trading at a value around twenty-five billion baht.
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะ ครับดัชนีขณะ
But so far, the stock is hovering at twenty-one point six nine point index.
นี้ปรับเพิ่มขึ้นยี่สิบเอ็ดจุด หก เก้าจุดไปถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายนั้นก็ถือว่ามามากกว่าตอนครึ่งเช้าครับจนถึงนาทีนี้ สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าห้าอันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดหุ้นไทยนั้นส่วนใหญ่กลับมาเป็น ในหุ้นธนาคาร
These are the top five traded stocks today,
และกลุ่มสื่อสารตัวใหญ่ๆทั้งสิ้นครับอันดับที่หนึ่ง
leading with K-Bank,
เคแบงก์กสิกรไทยบวก สี่บาทห้า
the
สิบครับขึ้นมาถึง
shares at plus
หนึ่งร้อยเจ็ด สิบห้าบาทห้า
four point five zero point index,
สิบสตางค์นะครับถัดมาอันดับ สอง ธนาคารกรุงเทพหุ้นก็บวกแรงขึ้น
followed by B B L
มา สองบาทห้าสิบ
at one hundred seventy-six point five zero baht, and
ครับอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์แต่ในขณะ ที่ Advance หรือว่าเอ
where value is increased by plus two point five zero point index.
ไอ เอ ส นั้นถูกปรับลงไป สองบาทนะครับราคาขณะนี้ สองร้อยยี่สิบห้า บาทแม้แต่ปตทเองก็ขึ้น สอง บาทในอันดับที่สี่ยืนเหนือ สามร้อย ตามราคาขณะนี้ที่ราคา สามร้อยหนึ่ง บาทนะครับซึ่งปัจจัยที่นักลงทุนนั้นกลับเข้ามาซื้อขายหุ้นเพิ่มเติมจนทำให้ดัชนีปรับเพิ่มสูงขึ้นนักวิเคราะห์ได้ประเมินนะครับว่าผลจากการที่การประชุมของบรรดาพรรคการเมือง ห้าสิบสาม พรรคได้มีมติให้กกตต้องจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันจึงทำให้นักลงทุนนั้นเริ่มจะเห็นสัญญาณในระดับหนึ่งว่าอาจจะต้องมีการเลือกตั้งภายในกรอบเวลาที่กำหนดและ
Analysts have
ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแรงซื้ออย่างนี้ต้องดูครับว่าจบวันนี้แล้วต่างประเทศกลับเข้า
seen that one of the reasons that contributed to a positive trade today is because of
มาซื้อด้วยหรือไม่นะครับแต่ในขณะที่ประธานหอการค้า
fifty-three political parties have
ไทยนั้นบอกอยากจะให้ มีนายกคนกลาง
and convened and agreed that they want the Election Commission to
ครับ นาย อิสระว่องกุศลกิจประธานสภาหอการค้าไทยได้
organize another election within forty-five to sixty days.
บอกว่าเอกชนต้องการให้ความขัดแย้งในประเทศจบโดยเร็วและสนับสนุนทุกฝ่ายให้เจรจากันนะครับโดยคำนึงถึงอนาคตของ ประเทศชาติเป็นหลักที่สำคัญนะ
But the Thai Chamber of Commerce have urged national reform must take place as soon as possible to regain foreign investors' confidence.
ครับในมุมมองของประธาน สภาหอการค้าไทยอิสระว่องกุศลกิจบอกต้องมีนายกคนกลางมาบริหารประเทศควบคู่กับการปฏิรูปประเทศคาดว่าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีซึ่งเอกชนคาดหวังให้
But Isara Wongkusolkit, president of T C C, said that the lack of government
มีการจัดการ เลือกตั้งและมี รัฐบาลใหม่ที่เป็นรูปธรรมโดย เร็วเร่งรัด
will affect the economy in the third trimester.
การ เบิกจ่ายงบประมาณของรัฐบาลทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเมื่อเกิดสุญญากาศไม่มีรัฐบาลทำให้โครงการขนาดใหญ่ลงทุนหยุดชะงักครับซึ่งที่ผ่านมาก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจให้ชะลอตัวลงก็หวังว่าไตรมาสที่สามของปีนี้ควรจะมีรัฐบาลใหม่มาผลักดันเศรษฐกิจให้ขยายตัวประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เปอร์เซ็นต์ แต่หากสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ช้ากว่าไตรมาสที่สามเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวต่ำกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับขณะที่กรรมการรองเลขาธิการหอการค้าไทยพรศิลป์พัชรินตนกุลบอกว่ารัฐบาลควรหยุดปฏิบัติงานเปิดทางให้มีการเจรจานำไปสู่การปฏิรูปประเทศภายในสามเดือนจากนั้นก็มีการเปิดสภาเพื่อนำสิ่งที่เจรจากันมาแก้ไขผลักดันให้ออกกฎหมายมี การบังคับใช้
Well, the Thai Chamber of Commerce also hopes that
เพราะขณะนี้ยังมอง ไม่เห็นทางออกว่า
there could be a new government set up within for this third trimester,
วิกฤตความขัด แย้งทางการเมืองใน ไทยจะคลี่คลายได้ภายในปี นี้ส่วนตัวของนายพรศิลป์
where if this is possible, we can see G D P growth of about two point five to three percent.
ก็มองว่า อาจจะต้องมีรัฐบาลใหม่ในช่วงต้นปีหน้าพร้อมกับระบุว่าการลงทุนในขณะนี้
However,
ได้ลดลงอย่าง
if we're unable to set up a new government within
มากซึ่งส่วนหนึ่ง เป็นผลมาจากการย้ายฐานการ ผลิตไปยัง
the third trimester, we will see that
ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะ อุตสาหกรรมรถยนต์บางส่วนได้ย้ายไปที่อินโดนีเซีย
Thai G D P will be less than two point five percent increase.
และการที่คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ หมดวาระลงไปนั้นทำให้เม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศที่เคยเข้าไทยปีละ ห้าแสนล้านบาทได้หายไปทันทีครับ สัญญาณภาคอุตสาหกรรมยังคงชะลอตัวและก็ทรุดตัวลงต่อเนื่องนะครับจากปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อโดยนายสมชายหาญหิรัญผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือว่าสสอได้แถลงดัชนีผลผลิต อุตสาหกรรมในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
Well, Thailand's manufacturing production index have so far contracted for the eleventh straight month in February,
โดยอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสี่แปด จุดลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญดัชนีดัง กล่าวตกต่อ
where this has fallen by four point four percent compared to the same period of
เนื่องเป็นเดือนที่สิบเอ็ด หรือตั้งแต่เดือน เมษายนในปีที่แล้ว เป็นต้นมานะครับส่วนการใช้กำลังการผลิตของโรงงานทั่วไปประเทศไทยปรากฏว่าเหลือเพียงแค่
the year.
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทั้งที่เดือนมกราคมการใช้กำลัง
Where the Office of Industrial Economics has said on Friday that lower productions of vehicles,
การผลิตนั้นยังอยู่ที่หกสิบสองเปอร์เซ็นต์สาเหตุหลักก็เพราะ ว่าการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมนั้นชะลอตัวลงเพราะกำลังซื้อประชาชนนั้นลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆในส่วนของสสอก็เลยมีการคาดการณ์
hard disk drives, and electrical appliances contributes to the decline. Where Director General
จี ดี พี
Somchai Hariharan has said in a statement that the office expects a drop of twenty-five point three nine percent
ภาคอุตสาหกรรม ของไทยปีนี้นะครับ ว่าจะมีการลดลง จากเดิมสามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง แค่สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
in motor vehicle production in February
ครับ
compared with the same period last year.
สัญญาณอีกตัวหนึ่งคือดัชนีเศรษฐกิจภาคครัวเรือนก็ดูทำท่าจะไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้เปิดตัวดัชนีภาวะเศรษฐกิจของครัวเรือนเดือนมีนาคมล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่ง จุดลดลงจากเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเคยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า จุดและค่าดัชนีนี้ต่ำกว่า ห้าสิบ เป็นเดือนที่สองต่อเนื่องแล้วแสดงว่าภาวะการครองชีพของครัวเรือนมีสถานการณ์ที่แย่ลงอย่างต่อเนื่องครับส่วนดัชนีคาดการณ์สามเดือนข้างหน้านั้นอยู่ที่
The Kasikorn Bank Research has found that
ระดับสี่สิบ สามจุดห้าจุดก็ลดลงต่อเนื่องเช่นกันนะครับผลสำรวจก็ยังพบว่ากลุ่ม
household expenses have continued to decline for two straight months.
อาชีพที่มีมุมมองเชิงลบมากขึ้นต่อสถานการณ์รายได้และการมีงานทำโดยเฉพาะเป็นผู้ประกอบการอาชีพรับจ้างทั่วไปและเกษตรกรซึ่งก็สอดคล้องกับแนวโน้มว่าจะมีอัตราการว่างงานเพิ่มสูงขึ้นต่อไปครับ
Now it's down to forty-two point one percent.
ผลพวงจากปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อทำให้นายแบงก์ก็มองว่าสินเชื่อทั้งระบบธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยนั้นลดลงอย่างแน่นอนครับ นายสุภักดิ์ศิวรักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะขยายตัวได้เพียงแค่
Kun Supak Siwarak
สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
has stated
เนื่องจากปัจจัยการเมืองภายในประเทศที่ไม่แน่นอน
that political conflict
และยืดเยื้อต่อเนื่อง
has already affected export And domestic consumption along with investment.
ด้านการบริโภค และการลงทุนภาคเอกชนก็ชะลอตัวต่อเนื่องครับ ส่วนการส่งออกจะขยายตัวไม่เกิน ห้า เปอร์เซ็นต์ทำให้การ
Phaksarat, C E O of C I M B, have estimated that Thailand's G D P will grow only by three percent this year.
ปล่อยเงินกู้หรือสินเชื่อในระบบสถาบัน การเงินปีนี้จะทำได้เพียงแค่ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ก็ยอมรับนะครับว่าในส่วนของธนาคาร
He has also admitted that the bank's loan will also affect
ซีไอเอ็มบี ไทย จะปล่อยสินเชื่อปีนี้ต่ำ กว่าเป้าที่วางเอาไว้
was affected by the political conflict,
โดยจะขยายตัวเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนื่องจาก
where it was expected that the loan value of loan released in this year would drop to only six percent.
ประชาชนชะลอการใช้จ่าย หลังจากพบว่า ภาคครัวเรือนมีหนี้เพิ่มสูงขึ้น และก็พร้อมยอมรับนะครับว่าหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ของธนาคารจะเพิ่มขึ้นจากระดับ สองจุดสาม ถึงสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
Well, Khun Supakap also stated that the loan release of C I M B was lower than projected goal at fifteen percent.
มาเป็นสาม เปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วครับ และทั้งหมดนี้ คือจอโลกเศรษฐกิจ ในเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับเราพักกันสักครู่นะครับติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ